สบายดีป่าลุงสบายดียามแลง
สบายดีพี่น้อง
ตอนนี้กำลังสิสู้ไก่
ครัวพี่น้อง สบายดี ต้มไก่ซั่วอยู่พี่น้อง ต้มไก่ในคอก สู่ลูกๆกินพี่น้องเลยบ่มีกับเขาว มื้อนี้เขา เก็บเงินเนาะ เงินประกันภัยพี่น้อง อยู่วัด เพิ่นมาเข้าประกันภัยนำเฮา เก็บเบิดมื้อ เขาเฮ็ดเวียกร่วมอะไรพี่น้อง
เจ้าก็ไปนั่งน้องพุ่นตีผม ณตัง เฮามีนั่นเด้
มาบ่มีแนวกินพี่น้อง จับไก่น้อยแล้วเขาเลี้ยงนั่นแหละ เฮ็ดสู่ลูกกินพี่น้อง
เฮาอิ่ม เฮาอิ่มนะ
อิ่มเลย
เฮาอิ่มเฮาก็สิกิน
กินแล้วก็อิ่ม
กินมา กินต้มมาม่า
ตัดตีนเนาะ ใช้หม้อเบิ่ง หม้อเบิ่ง
อ๋อคันเด้ จีปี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 จูปีจูปีจีปีจีปี แกงแกง
หัวข่าหัวสิงไข่ใส่เป็นก่อเลย
เฮ้ยว่าอันนี้นะ มาบังเลย จีปีจีปีจีปี
ปลาขุดมาเป็นก่อเลย
ดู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 
ใส่หัวข่าหัวสิงไข่
เจ้ารู้ไหมว่ามันใกล้แล้ว
ทำมืดพี่น้องเข้าครัว
จักโมงแล้วนี่ บ่แม่นทุ่มแล้วบ่
ฟังก่อน
ตอนนี้กำลังสิซั่วปลาลู
ก็สิเฮ็ดแล้วสิเป็นวินบ่ได้เป่ามันฮ้อน สบายดีพี่น้อง สบายดี FT ทุกคนเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือตอแหลพี่น้องดัดจริต สบายดี เอ็ดมีเป็นดอก
เสียงเจ้านะมันอ่อนบ่ได้ดอกเสียงเจ้านะ
สั่วไก่พี่น้อง เขาเอิ้นว่าคนตอแหลบ่เป็นท่านผู้ชม
เจ้าก็ใช้พัดลมอัตโนมัติติ
ไผบอกให้ต้มไก่ฮ้อนแต่บ่มันเฮ็ดบ่ได้นี่นะ
ต้มไก่บ้านใดสิบ่ฮ้อนวะ เฮาเห็นแต่ต้มไก่บ้านเฮานี่แหละฮ้อนแรง บ้านเฮานี่ก็โคตรฮ้อนเลยแหละ ปีนี้นะเขาเจ้าว่ามันสิฮ้อนแรง
โอ้ย สิเป็นลมเป็นวินก่อนแล้วเนาะพี่เนาะ ทั้งจีกทั้งเป่าเพื่อแล้วอันเป็นวินลมจับ
<coughs> เอ็ดแจ๊บๆแหน่เด้อ เอ็ดบ่แซ่บเฮาก็บ่กิน
โอ้ยกูกินแห่งดีแล้วกูจะกินผู้เดียวกู
กิน
จะเปลี่ยนอยู่บ่ใส่มันนี่เฮ้ย ไก่ ตัวแม่หรือตัวผู้ไก่นี่ ใส่ส่งที่ไปใส่
สิไปไส
ส่งข้าวสารบ่มีบ่
มีกำหนาวๆซะ
ดูสิเนาะ
มันเย็นๆตัว
สินอนยังไปใส่ส่งขายาวยีนอีกนะ
โอ้มันเคยล่ะ
มันเอยแล้ว
กูเลยสินอนเพราะกูอยากใส่กางเกงในไม่ได้นอนได้
อุ้ย ทำได้บ้าได้
สบายกระดอก สบาย
เพราะอยากปาเปลือยนอน
สบายตัวท่านผู้ชม
นี่แม่ใส่เสื้อยืดยืดสบายสบายนะแม่แบบผ้านุ่มๆนะ สบายได้เสื้อนอนนั่นเสื้อนอนเย็นๆน่ะ แบบส่งขายาวก็มีแบบ ส่งขายาวก็มีแบบส่งขาสั้นก็มี แบบสบายเลยแหละ เสื้อนอนนะเขาสิเฮ็ดมาเพื่อเสื้อนอนบ่ซั่นนะ
บุญภาษาเฮือนหินกับฮอดแหละพี่น้องมาเอิญว่าเฮ้อ
เฮาว่าโรงเรียนเฮาพักบ่จักเฮาบ่ได้แชตไปถาม อีปิว
คือบ่เสร็จไปทาโมซะ
เฮาว่าสิแชตไปถามอยู่
รอแสบมากันท่านผู้ชมเดี๋ยวเจ้าหน้าที่แล้วล่ะ
จัก ไปรวมเบิ่งกันเด้อ
เพราะว่าฉีดยังลาย สองตีนยัน มันเผ็ด สองตีนยัน
อ้าย
บริสุเบิดพี่น้อง ย่างอยู่กระโตมันกับหัวมัน ชัวเอาแต่ปีกกับขามัน ตายพอมึง คอยลืมใส่ใบบักหูดบ่เจ้าลืมใส่ใบบักหูดบ่ ต้มไก่นะ
แม่คือเราได้กินอิหยังนี่แหละแม่คือได้กินอันมันนี่มันย่าง ตัวอย่างมันบ่
แซ่บๆท่านผู้ชม
มันน้ำใหม่เอายัง
จะใส่เกลืออย่าบ่ต้มนี่เฮ้ย มันอยู่ในสาย
พืชนั่นน่ะนะ
ก็เดี๋ยวว่าสิใส่อันนั้นดีๆ
ขีบมันใส่ไฟมันในขยะ
เอ้ยอร่อย
อย่าเด้อ อย่าเห็นบ่อมัน
ทุกตัว
ในโทรศัพท์น่ะคือแสงกระสือนี่ ไพ่นะไพ่โลกนะ
โอเคเราตัดแสง
โอ้ ยอมพาเขามาตั้งแต่เที่ยงพู้นพี่น้อง ค่ำมืดปืดตาเนาะมื้อนี้ ทำกับข้าวมืดพี่น้องเอ้ย อาหารก็ซั่วไก่บ้าน สู่ลูกๆกินพี่น้อง
ตาแซ่บ
มามาพี่น้องกินข้าวมืด
ลาลาอาสาขาดพื้นนะมาดูไม่ใช่ปูต่อนี่
สวัสดีปะลุง
มาให้นางพื้นเนี่ยโอ้มันสิกัดดากแหละ
กินข้าวแรงน้ำกันปะลุงไงผม แพนด้า
ต้มไก่ซั่ว
โอ้ยมันไปอาบน้ำนี่เลย ลง
มาทั้งแมว
มาพี่น้อง
พักนะ
อ้าว
กินข้าว
ตัวได้อยู่เลยเขาเย็นอ่อน
ครอบครัวพอดีแทคพี่น้อง
อันป่น
<coughs> ปนเลย
แซ่บๆนำกัน
กินได้เหมือนกัน
นี่คือตัว
ไปละเอาออกนอกทิพขาวนะ <coughs> มาพี่ฮาม
มามาพี่น้องโอ้ยกำลังแซ่บ
ยับไปคุยละ มาเด้อท่านผู้ชม
กันลอง
ญาติกันกิน
กันลอง
ไปเบิดมื้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ย เฮ็ดเวียกรวมแน่
ไปเบิ่งมือโทรศัพท์กับมือถือ
ก็จนนั้น เขาโทรมาตั้งแต่สาย
แม่ กำลังตู้เย็น
เนี่ยแต่กูโทรตาม
โทรศัพท์เสียบแบตไว้
ซื้อโทรศัพท์เบิ่งมือ
ก็มันแหงไว้แหละเขากัน
เฮาสบายดีกว่าลุงละสบายดีกว่าลุง
หนาวพี่น้องเอ้ย บัดจะหนาวกันหนาวใส่แหก ร้อนร้อนชอกงอก
พอธรรมดาธรรมดาอี
ก็เค็มบ่
หลอ
ก็ได้ บวง
ก็ใส่อีกบวงหนึ่ง
ลงมือเขาบอกกินอยู่เพิ่ม
อีจีลงมา ขอเงิน20 บาทจะไปซื้อน้ำกิน ทำมาห้ามสุดเอา อาชุบกับก็ยัง
ไปจะพุ่งไปเต็ม คน
ข้าวบาทเลยหน้าพวกหนึ่งบ่
ผมจะได้จับมันนอนแล้ว อ๋อเฮ้ย
ทุกคนก็จ้าให้
เข้มไหมครับเบอร์เข้มหัวเข้ม
เข้มเจียวเลยบ่ยัก ไปกับประจักซอย
ห้ามบอกเกลือ
ซอยกันเหรอตัว
อืม
แม่คุณ
อ่า
กูก็หมักแพะ
ครับบ่
หอมกันแล้ว
อยากจะไปกินกำลังร้อนๆแล้วก็
โอกาสให้เราต้องอ่ะ มันก็แหลกนะว่า เราเอามาแล้วก็ เอง
หยาดสวยด้วย หยาดบวงกับปาก
มีไป
มันขึ้นนะเดิน
แม่เขา
โตมาเตาเอื่อย เอื่อย เอื่อยเรา อาบน้ำ
ปาก
ไป เนี่ย
เขาว่าไก่หัวกูเนี่ย
นั่นกี่ขูดเจ้า กำลังเอายกมือขึ้นมา แม่เห็นเจ้าเห็ดตอนฉันนี่แหละจิ๊ดจิ๊ดอ๋อ เขาไว้ เขา
เออเออ
อ่า
นะ เบิ้งนะ
เจ้าน่าหาผิดคนแล้ว
เจ้าอย่าหายนะ
เออเดี๋ยวจะทำ
กาดพลอยก็บ่มีแบบ ถ้ามันมัดมันหมดมันยัง แนวตัวอื่นอ่ะ เป็น <coughs>
ดังเลยนะ
ปลาปั๊บแต่เรา
กูจะกินแล้วมัน เวลามันจะกินยังเราคนเนี่ยมันจะพูด เสือ มาเออแค่แต่ตัวหนึ่งนะข้อหักละเจ็ดนั่นนี่ หมกไก่เห็ดแต่มัน หางกับขดขดซะ
ยากเนาะ ไก่พันธุ์เนี่ยมันได้กินเนาะก่อน บ่ได้
เกลือเอาเกลือ อีกี่ยังไม่ได้กินข้าวหยั่งเลย อยากกินนั่นเหรอ เอากี่อ่ะ
ต้องมันขึ้นมา แย้งมันสิบ่ลง
ไข่3-4ไข่เลยพี่น้องเอ้ย
จะมาจากป้าบวงพี่น้องมาทางแม่น้ำ
อืม ห้างแล้ว มันลงคอ
บักม่อนปะสาย บักม่อนกับอีทองหาย
ตอนนั้นเราไม่เห็นมัน บางแรง
แซ่บแห้ง เนาะ
กินข้าวกันยัง
เขา มีทั้งป่ามีหนึ่งป่า
เจ้าน่ะไปหมักอีพ่อนั่นแหละน่ะ
มีปลาคอง
กูได้หมักแหละพ่อมึงกุมเอากู กูได้หมัก
มีปลาคอง ลาบหมู
ร่างอย่างมันอึ้งกว่า
ตำบักหุ่ง บักหุ่งนะบ่มีคันข่อยมีข่อยจะเอาเมื่อให้เขาตำเนาะ มีบักหุ่งเนาะ
โอ้เปื่อนส่งเลย
เมื่อติดทานในวัด
โอ้โห
บ่มีแล้วบอกลุง
เอาไปชื่อเอาก็ได้ครับ ครับชื่อเอา เป็นหยังชื่อในเจียน่ะ เอาไปเจอกับไปหาลูกแบกเลยใส่ลงไป
มี65ครอบครัว
จ่าว่าเป็นคนจดนะ
คอยเบิดแล้วเด้อ
เจ้า สิได้เป็นพ่อบ้าน
อืม บ่ลง
ลงแล้วมอบเงินเลย
มองเงินใส่ก็ได้อีเหน่ใจจ้ะ
มอบเงินแล้วลง
มันเหมาะมันจะพูดเหมือนแนว
ก็บ่ได้มอบก็มอบเงินแล้วก็ลง
ได้จักละแล้ว
6-7 ล้าน
บ่ทันแล้วไปสิเหมาะ
อ๋อ เขาเก็บผ้า ลงมาคือ บ่ช่วง
มันบอกกินมันไปห่วงไว้อยู่
บ่ได้
ก็บ่กินได้ใส่มันขยันจะบ่ปิด
เออ
ก็ปีแล้ว มันก็จะขายปี
เบิ่งกูสิเอาการพลอยมาตีมึงก่อนนะ ออกลูกพันละอันนี้เจ๊
ด่าเบิ้ง
อยากมาก็
อันกู เบิ้งแล้วมันหลุกโลด อย่างนี้แหละไปอ่ะ
แม่งแกบอกเบิ่ง
ค่ะ ทำไมดีท่านผู้ชมพอกันคลิปหนา
ขอบคุณพี่น้องสำหรับการรับชมเนาะพบกันคลิปหน้าสบายดี